จำไม่ได้
<laughs> เออเราจะจำไม่ได้แล้วนะ ขวด
ไม่
เออ
ละลายแล้วมั้งไอติมเมื่อกี้ เมา
เมาเมาเมา
ขอบคุณครับมา แดนเซอร์น่ารักมากถูกใจ มาบอกแค่นี้
ป้าป้อมป้าป้อมป้าป้อมไปบอกว่าแดนเซอร์น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
ชมหลานก็ไม่ได้ไปชมแดนเซอร์
หลายคนสงสัยนะครับทำไมเอ๊ะผู้หญิงเขาเมื่อกี้มาพูดอะไรอยู่เป็นป้าผู้มาเกิดเกล้าผมเองครับผม ขอบคุณมาอะไรด้วยครับคุณแม่ครับขอบคุณมากนะ
เขาบอกว่าขอให้
มาติดด้วยขอบคุณครับ
ทางดู
แดนเซอร์น่ารักมาก เอากลับบ้านเลยไหมล่ะชอบนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากคุณแม่
เอาอยู่นะ
ป้าป้อม
ป้าป้อมเบา
ป้าป้อมเป็น เขาเรียกว่าเป็นป้าคู่บารมีผมเองฮะ
คู่บารมี
เขานัดแม่ชกอ๋ออย่าเลยครับตอนนี้เขาเบาหวานขึ้นอยู่ ขอบคุณครับ ฮะน้องฟ้าแม่เขาเรียกครับ โอเคไหมฮะ มีใครเหนื่อยเหมือนผมบ้างไหมครับ ไม่มีนะโอเคครับเหนื่อยคนเดียว แม่เหนื่อย แม่เต้นยังไงบ้างท่าแม่เมื่อกี้ อย่างนี้ โอ้หน้าเหนื่อยอยู่เนาะขอบคุณครับ ได้ฮะ วันนี้จดหมายเยอะมาก นะ ขอบคุณครับติดหน้าเลยอันสิครับโอ้โหถ้าติดหน้าคนอื่นละฮาเลยนะ ขอบคุณครับ
แม่พาฝัน 300นะคะขอบคุณ
มาลายขาดไปแล้ว เป็นนิมิตหมายที่ดีเหลือเกินขอบคุณครับ
300แม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอเพลงด้วยโอเคฮะอ่ะใส่มาเลยครับคุณแม่ครับ
มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวยขยี้ใจใหม่แล้วนะครับนะ ขอบคุณมากครับ
เก็บอะไรก่อนนะคะเก็บ
อะไรล่วงเมื่อกี้ ดอกไม้ครับฮะ นึกว่าเห็นม่วงๆนึกว่าแบงค์500ไม่ใช่ มา โอเคเขาอยู่เฉยกันนะเดี๋ยวโดนทิ่ม อะไรนะแม่ ใครเรียกนะ แม่เขาเรียกโอเค ไปอีกแล้วน้องฟ้าไม่ได้ติดสักที ขอบคุณมากฮะ
ไปทางนู้นจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าตากล้อง
ตามมาจากโคราชกุหลาบแดงด้วยโอ้ตายแล้วกุหลาบแดง
ไลฟ์สดของเวทีไทยเขาบัง
ปิดไปได้ได้ ได้นะแป๊บนึงนะไปด้วยแป๊บนึงนะ
FC ภาคอีสานแม่อังคณาแอดมิน
เอามา ขอบคุณครับเอามาร้องเพลงต่อเลยนะ ขอบคุณครับ
ไม่ไปไหนเรายืนดูเลยแหละ
ยมบาลเจ้าขาครับ500ขอบคุณมากฮะ
มาลัยทีมชลบุรีขึ้นแล้วนะคะ
ยมบาลเจ้าขาเชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ เดี๋ยวนี้ทำไม ถึงคนดีๆต้องไปเมืองผี กันโดยง่ายได้ ยมบาลเจ้าขา
วันนี้มังคุดหนูใหญ่กว่าอะไรนะ
ชั่วช้าทำไมไม่ตาย
เออวันนี้มังคุดหนูใหญ่
ชั่วช้าหน้าช้างแถมยังลอยชายส่วนคนดีหลบหายล้มตายเป็นทีละคน
ได้ปลาไหม
โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว
ตกปลาได้ปลาไหม
จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมบาลเจ้าขา เชิญท่านว่าสักนิดหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านออกไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมบาลเจ้าขา เชิญฉันมาสักนิดหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านออกไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน
สวัสดีลูกสวัสดีลูก